สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco channel ครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องตัว modem router ตัวหนึ่งนะครับ เป็น modem router สี่จี นะครับ modem router สี่จี คือไง คือ modem router ที่เราใส่ซิมได้ แล้วก็สามารถ แชร์อินเทอร์เน็ตออกจากตัวมันได้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ออกมาก็คิดว่าน่าจะนานแล้วนะครับ แต่พอดีว่าช่วงนี้นะครับ ช่วงปี สอง ปีนี้ผมว่าน่าจะน่าจะขายดีมาก เพราะว่า หลายๆคนไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยใช้การสื่อสารโดยการโทร ซึ่งการโทรแต่ละครั้งโทรไลน์แต่ละครั้งก็เปลืองค่าโทรศัพท์กันพอสมควรนะครับ แล้วก็ยิ่งมีลูกหลานเรียนออนไลน์ด้วย ยิ่งเปลืองค่าโทรศัพท์มากนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะใช้หลักการเดียวกับตัวแชร์ hotspot จากมือถือ นะครับ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่า แชร์แล้วไม่ร้อนนะครับ สามารถแชร์ได้หลาย ๆ เครื่องตามตามไอตัวคู่มือมันอะมันแชร์ได้ถึง สามสิบสอง อุปกรณ์ที่แชร์กับตัวมันได้นะครับผม แล้วก็แชร์ได้ไกลกว่ามือถือด้วย นะครับ ที่สำคัญเลยตัวนี้อ่ามันใส่ซิมเป็นนาโนซิม ซึ่งซิมที่ผมแนะนำให้ใช้นะ เพราะอันนี้ผมใช้อยู่แล้วนะครับผมใช้อยู่แล้ว ผมแนะนำเป็นซิมรายปี นะครับซิมรายปีพวกซิมเทพต่างๆนะครับศึกษาดูว่าในพื้นที่ที่เราจะเอาไปใช้อ่ะมันเหมาะกับซิมประเภทไหนนะครับ ของผมที่สวนที่ต่างจังหวัดอะเช็คกับที่บ้านแล้วกับน้องก็แล้วก็คือเป็นซิมของ ดี แท็ก นะครับ ผมก็เลยใช้ซิมของ ดี แท็ก ตัวรายปี นะครับ ปีนึงก็พันกว่าบาท ถูกมากนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ต ก็ไม่ต้องถึงกับเร็วมากมาย แต่ว่าแพ็กเกจที่เราซื้อไปอ่ะผมซื้อที่สิบเมกนะครับ unlimit เล่นได้ทั้งปี ซึ่งไปใช้แล้ว work มากเลยนะครับสำหรับหลานเรียนออนไลน์สองคน และพ่อกับแม่ก็สามารถโทรไลน์แบบจะนึกจะโทรมาหาหลานที่กรุงเทพเมื่อไหร่ก็โทรได้เลยนะครับ ผมว่าดีมากๆนะครับก็เลยจะมาแนะนำตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะตั้งค่าไอ้ตัวเนี้ยโมเด็มตัวเนี้ยตั้งค่ายังไงนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีไม่เกินนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับตัวที่ว่านะครับอ่า tplink ตัว อ่า M mr หนึ่งร้อย นะครับ สี่จี สามจี router นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือใส่ซิม ซิมที่เป็นซิม ซิมเน็ตนะครับ ใส่เข้าไปมันก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำการติดตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยใช้มือถือนี่แหละนะครับ เราติดตั้งเพราะตัวเครื่องมันเองก็คือตั้งค่ามาจากโรงงานแล้วนะครับ เราแค่มาตั้งค่าเสริมอีกนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวมาแกะมาเลย นี่นะครับ ในตัวกล่องมันก็จะมีตัวมันเราเตอร์ตัวมันอะแดปเตอร์สายแลนเสา อันดับแรกด้านหลังก็จะมีเสาสองเสารูเสียบอะแดปเตอร์ นะครับ แล้วก็สองเส้นนี้จะเป็นแลนอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม reset นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ จะเป็นนาโนซิม เดี๋ยวเราใส่ซิมไปเลยก็ได้ครับ ใส่ซิมใส่ตามรูปมันเลยนะครับ เอาด้านด้านที่มี อ่าที่มีรอยบากอะ คว่ำเข้าไปกดเข้าไปเลยครับมันจะดังกิ๊กพอดีเลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่เสาเลยครับ แล้วก็เสียบไฟเลยครับ รอไฟมันนิดนึง โอเคครับตอนนี้ไฟมันติดแล้วสามดวงแรกนะครับสามดวงแรกตรงนี้ดวงแรกจะเป็นไฟของ power ดวงที่สองจะเป็นไฟของอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตจากซิมดวงที่สามจะเป็นที่เป็นรูปคลื่นเนี่ยคือเป็นไฟของตัว Wi-Fi คือมันสามารถจ่าย Wi-Fi ได้เลยตัวนี้นะครับตัวที่สี่จะเป็นรูปสายแลนซึ่งเราไม่ได้เสียบไฟมันก็จะไม่ติดนะครับส่วนสามแถบด้านฝั่งฝั่งขวาอันนี้จะเป็นสัญญาณของซิมโทรศัพท์อันนี้ผมใช้ซิมของ ดี แท็ก นะครับผมอยู่ตรงนนทบุรีนะครับสัญญาณตรงนี้มันก็เลยเต็มสามขีด นะครับผม โอเค ทีนี้ เราจะเข้าไปตั้งค่ามันจะเข้าไปดูค่าของมันด้วยมือถือเลยนะครับ ปกติแล้วโมเด็มของ tplink นะครับ ผมคิดว่าน่าจะทุกรุ่นนะครับมันจะมีเขียนบอกว่า default ในการเข้าตั้งค่าเครื่องอ่ะ นี่ครับมันจะมี default access ก็คือถ้าเราจะเข้าไปเซตค่า config ค่าอะไรของมันเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปตามนี้ได้เลยนี่ถ้าเป็นตัวนี้มันเขียนว่า default access ก็คือจะเป็น http slash tplink modem net นะครับอันนี้คือเป็นเป็นอ่า เขาเรียกเป็นแอดมิน แอดมินของตัวโมเด็มนะครับแต่บางอ่าบางบางรุ่นก็ก็จะเป็นตัวเลข หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเราก็เข้าไปเลยตัวนี้นะอันดับแรกเราต้องไปจับตัว Wi-Fi มันก่อนนะครับ Wi-Fi ของตัวเครื่องเข้าไปที่ Wi-Fi ครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi ครับ นี่ นี่นะครับ Wi โอเค Wi-Fi ของตัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะขึ้นว่า tplink เลยนะครับเรามาดูว่าใช่ไหมนะ tplink หก สามสี่แปดนะครับเอาดูวางนิดนึง tplink หกสามสี่แปดนี่ครับเห็นไหมครับมันจะเขียนไว้เลย เอส เอส ไอ ดี tplink หกสามสี่แปด นะครับแล้วก็ มันจะมี wireless password ด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวเราถ้าเราจะเข้าในตัวนี้เราต้องใส่ password ด้วยเดี๋ยวจำ password ก่อน อ่า password จะเป็นหนึ่งสามเก้า สี่หกเก้าหกแปด โอเค นี่นะครับ หนึ่งนะครับเชื่อมต่อลองดูอ่าเชื่อมต่อแล้วนะครับตอนนี้เราเราเข้ามาในโมเด็มได้แล้วนะครับอ่าลองดูที่เราเข้าเข้าเน็ตได้เลยหรือเปล่านะครับเข้า YouTube ด้วยกันครับง่ายดี อ่าเข้า YouTube ได้นะครับอ่าโอเคนะครับเข้าได้ ทีนี้เราจะเข้าในเครื่องเข้าไปที่ Google Chrome เลยครับ แล้วก็พิมพ์ด้านบนเลย พิมพ์ไปเลยว่าเมื่อกี้ tplink modem net เออแตะไปเลยปุ๊บ โอเคครับ ตอนนี้พอเราเข้ามาใน ตัว tplink อ่า modem net แล้วนะครับ มันก็จะให้เราใส่ password ใหม่เลยนะครับ new password เนี่ย สมมุติเราเปลี่ยนนะครับ อ่าผมเปลี่ยน password เลย นะครับ แล้วก็ confirm password อีกอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็กด let's get start เลยครับ ตัวล่างเนี่ยครับ เข้ามาหน้าแรกนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ตรง time time zone ตัวนี้นะครับ ให้เลือกเป็นบวก เจ็ด ไว้ก่อนเลยครับ บวก เจ็ด ของประเทศไทยนี่ครับ Bangkok นะครับจาการ์ตา นะครับ แล้วกด next เลยครับ next ตัวนี้นะครับ ในหน้าตัวนี้มันจะเป็นหน้าของตัว ซิมนี่ครับ มันด้านบนบอกบอกอยู่ว่าเป็นหน้าของซิม นะครับ มันจะเป็น auto ทั้งหมดนะครับซิม ค่ายหลักๆของเราจะเป็น ดี แท็ก เป็น True เป็น เอ ไอ เอส นะครับอันนี้เราเราไม่ต้องทำทำอะไรครับ มันจะ set auto ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ให้เราไปที่ next เลยครับ นี่นะครับ พอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ในในหน้าตัวนี้มันจะให้เราเปลี่ยนตัวชื่อ Wi-Fi ใหม่นะครับ นี่ เอส ไอ ดี ตรงนี้ นะครับ มันจะให้เราเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ แล้วก็ password จะเปลี่ยนใหม่ด้วยไหม แล้วแต่เรานะครับสมมุติว่าผมต้องการจะเปลี่ยนตัว Wi-Fi ชื่อใหม่นะครับ เปลี่ยนเป็น ชื่อผมเลยแล้วกัน ก็ password ผมเอาเป็นหนึ่งถึงศูนย์เสร็จแล้วมาที่ next เลยครับ ในหน้าตัวนี้นะครับ ในหน้าตัวนี้มันก็ก็จะบอกเราว่า พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วอ่ะ เปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าจะ connect ใหม่อ่ะ จะให้ connect ด้วยด้วยอ่า Wi-Fi เหมือนเดิม หรือว่า connect ด้วยสายนะครับ เราเลือกเป็น connect Wi-Fi เหมือนเดิมครับ ตัวนี้แตะเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ next ครับ โอเคนะครับ ถ้ามันขึ้นในเรื่องนี้ <coughs> นะครับ แสดงว่าตอนนี้ตัวเครื่องเราอ่ะไม่ได้จับ Wi-Fi ที่ชื่อ tplink แล้วนะครับ เราต้องออกไปก่อนนะครับ ออกไปแล้วก็ไปจับ Wi-Fi ตัวใหม่ที่ชื่อที่ผมตั้งใหม่เมื่อกี้นะครับ กดโอเคไป แล้วก็มาที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มาที่นี่ <coughs> นี่เห็นไหมครับ มันมี Wi-Fi ตัวใหม่เมื่อกี้ ตัวนี้ที่เราเพิ่งตั้งขึ้นมา จับใหม่เลยครับ อ่า รหัสผ่านเมื่อกี้ เสร็จแล้วกดเชื่อมต่อครับ โอเค ตอนนี้ เชื่อมต่อแล้วนะครับ เราออกไปเลย นะครับวันนี้นี่เราแตะไว้เราเลือกตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราเลือก next เลยครับ อ่า นะครับ next แล้วทีนี้มันก็จะมาหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า อ่า ข้างบน ด้านบนนี้เราใช้ซิมของอะไรของ ดี แท็ก ของอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านล่างก็จะบอกว่าตัว wireless สองจุดสี่ ตัวนี้เป็น wireless สองเอ่อเป็นตัว modem router สองจุดสี่ จิกนะครับ ไม่รองรับ ห้า ห้า จิกนะครับ ปล่อยปล่อยสัญญาณเป็น สองจุดสี่ นะครับ มันก็ดีตรงที่ว่าสัญญาณก็ส่งได้ไกลขึ้น นะครับผม แล้วก็แต่ว่ามันอาจจะเสียนิดนึงคือถ้าไปอยู่ในที่ที่มี อ่า Wi-Fi เยอะๆมันก็จะกวนกันหน่อย แต่ว่า หลักๆของตัวนี้แล้วอะเราก็จะเอาไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีสัญญาณเน็ตอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ค่อยมีการลากสายอินเทอร์เน็ต มีแต่สัญญาณโทรศัพท์นะครับ เราเหมาะกับตัวอย่างนี้นะครับโอเค ข้างล่างก็จะบอกเป็นนี่ว่าชื่อ Wi-Fi อะไร password อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้ว นะครับเมื่อเรามาที่นี่ finish ครับ โอเค เสร็จแล้ว มันก็จะเข้ามาในหน้าหน้าหลักของตัว โมเด็มแล้วนะครับเอาเราลองมาดูคร่าวๆกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างหน้านี้ นะครับ ข้างบน ข้างบนก็จะมีรูปเนี่ยเอารูปนี้ก่อน รูปแรกก็จะเป็น อิน อินเทอร์เน็ตก็คือซิมของเราอะใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ ส่งมาที่ตัว อ่า ส่งมาที่ตัว modem โฟร์จี นี้ก็ใช้ได้อยู่เห็นไหมครับ สัญญาณมันขึ้นนะครับ ใช้ได้ ระบบโอเค แล้วก็ตรงนี้มันยังมี สอง แบบเหมือนที่บอกเมื่อกี้ครับ ว่าตัวนี้มันปล่อยเป็น Wi-Fi ก็ได้ ปล่อย Wi-Fi ก็ได้ แล้วก็เสียบสายก็ได้ ตอนนี้ที่เป็น Wi-Fi มีเครื่องอยู่ตัวเดียว ก็คือเครื่องตัวนี้ที่ผมกำลังกำลังทำอยู่นะครับ เสียบสายไม่มีนะครับ อะไรเรื่องลงล่างบรรทัดนี้ มันจะบอกเราว่าตอนนี้เราใช้ไปไป ใช้เน็ตไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ใช้เน็ตไปเท่าไหร่แล้วตรงนี้เหมือนนี้เหมือนบางคนซื้อซิมที่เป็นแพ็กเกจจำกัดนะครับ เราก็สามารถมาดูตรงนี้ได้ว่าตอนนี้เราใช้เน็ตไปแล้วเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆในการตั้งค่าตอนนี้คือเสร็จแล้ว เราสามารถถอดปลั๊ก แล้วเอาไปเสียบตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มีสัญญาณ ดี แท็ก ใช้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ